PB Card Games On Tour นะครับผมฝั่งซ้ายน้องเอย่าไม่ถ่ายหน้านะครับ เดี๋ยวผมโดนพรบคอมเจอกับแชมป์สุราษฎร์นะครับน้องวิวนะครับคู่นี้เคยเจอกันใน Discord แล้วนะครับ วันนี้เจ้าของร้านขออนุญาตยืนถ่ายนะครับ เพราะว่าไม่ได้พาขาตั้งกล้องมา
ผมเองนะพี่
อุกกาบาตเริ่มก่อนเริ่มได้เลยเฮ้ย เอวาเริ่ม
ถูกแล้วผมหลอกลวง
<laughs> ยืนถ่ายนะครับผมไม่ได้พาขาตั้งกล้องมาจ้า
เจ็ดครับ ไม่จริงวะ พี่ลงทุนเยอะ
น้องเอย่าคนจริงต้องมือเดียวโชว์มือให้เขาหน่อยเห็นไหมมือเดียวตัวจริงนะครับแต่ไม่ถ่ายหน้า
พรบคอมครับ
เดี๋ยวโดนพรบคอมครับน้องเอย่าฟ้องไม่ได้
แต่ออเดอร์แล้วผ่านเลยครับ
สีเทาเจอสีชมพูนะจ๊ะ
คนดำ
มือหนึ่งใบค่ะ
ผมพร้อมเป็นเฉลยสังคมแล้ว
จะหนึ่งพอลงมาเลยนะคะ
วันนี้เรามา on tour ในงานมักกะสันนะครับเดี๋ยวเรา pan กล้องก่อน โอเคเห็นแล้วได้
ดอพลังกันเจอ
หนึ่งได้ไหมที่พลังไม่อยากตกได้ไหมลูก อาจารย์จอครับ ไม่จริง เราก็ไม่จริงตามมาแล้วจริงไรครับ แต่เอาเด้อ ขอครับแบทเทิลเลย18ฮิตมีเด็กครับ ฮิตเก็บอุกกาบาตขอหน่อย
โอ้บูด้วย
ไม่มีพอเลยอ่ะไม่พอ
ไม่เป็นแนวนา
ได้เข้าเลยค่ะ
โอ้ให้ดิ
ครับพี่จี้แดง
เกมสาม
เก็บฮิตครับเก็บไว้ใต้กล่องแล้วผ่านเลย
จะหนึ่ง
อ๋อเก็บเข้าใต้กอง
ใช่ ถ้าเก็บสอง
skill ของใครครับโบบูธเหรอ
เดี๋ยวจะโดนยิงเพราะฉะนั้นต้องเล่นเบา
3ตัว 3ตัวงูผมบวกขี้นาขู่ก่อน
ๆมีละกันง่ายสุด
เฮ้ยจะเป็นที่หนึ่งมันต้องเดินหน้าชนอยู่แล้ว
18,000ดูหน่อยไว้ใต้
รับเลยครับถึง damage ที่กี่ได้กัน ไม่สองใบแล้ว
ยกหนึ่งขึ้นมือ10,000ได้เข้า
ได้เข้าครับเข้ามาเลย
ชี้พลังแม่
โอ้ โอ้
เอาฮิวเฮ้ย เราเก่งอยู่
ตกคลิกเยอะจัง
ก่อน
โอ้ชนแต่ทิก
ได้ออกมาเนี่ยลูก อันเจอครับไม่ทำตายก่อนเบิ่งมาเลย
เอาไว้ตอนมีปัญหาตอนเด็ก
ยิงอยู่1 2 3 4 5 6ที่ผม6ไป
เหลืออีก10
มา ไหนครับเลดิงเกอร์ ลงมาแปดกว่าบาทครับ
มันต้องกินเท่าไหร่นะกิน5ไหม
กิน
กินสามเบิ้ลแล้ว
ใช่ กินสามกินห้าห้าเบิ้ลผลครับ
อ๋อกินสามบวกคีกินห้าเบิ้ล
ใช่บวกแค่15,000บวกสี่
และนี่คือกิน2ใช่ไหม
อันนี้นับเท่ากับสองครับ
โอเคก็แสดงว่าได้กินแล้ว
ถ้าผมกดอยู่ที่ผมแล้ว อ่ะอันนี้จะได้จั่วจากอันนี้หนึ่งใบครับเลือกจั่วไม่ชาร์จกลัว มาเลย แมว
มีไม่ชาร์จบอกก่อนนะ <laughs> บอกได้ไม่ชาร์จ
บอกไว้ก่อน
แล้วมันก็ฮิตอ๋ออุกกาบาตไม่มีแล้วหมดแล้ว
ใช่ เอ้ยมีครับแต่ยังไงก็ตอนนี้แหละ
เอาอารมณ์อยู่ดี
ซีบี
แต่ไม่ให้ฮิตหรอก
<laughs> 15ครับบนผลทิกเกอร์ไอเกรดสองไปบ่าย
ไม่ตายเลย
28,000 36,000
จีค่ะ
ครับพี่
คิคิวคิเอ้ยคิวเวฟเพราะว่าไม่มีเวฟ
โอเคครับพี่ได้ครับ บอด บอลบอล
โอเคอันนี้ได้อยู่
ไม่ช่วยเลยอันนี้30,000ฮิตมีเทคครับฮิตเอาอุกกาบาตจากกองหรือหลุมมาแปะได้ เอาในกองหน่อย
ให้ค่ะ คิมา
โอเวอร์โอเคอ่ะฮิตครับ แปะอุกกาบาต อีกเกียร์สองรอไว้ก่อนลูก แล้วก็ไปเลยครับ
เจอหนึ่งใบ
โอ้ยขึ้น4แดมแล้วโดนเวฟแน่แบบนี้
ยัง <laughs> ยังไม่มีเลย
ยังยังยัง
ได้ค่ะ ขอยุยกะกองน้ำ
ตัวแพง
บิวตี้ตรงนี้แล้วกันบัตเตอร์บัตหนึ่ง คอมือหนึ่งใบ เจอหนึ่ง
โอเคครับ
เบาๆเลยง่ายๆ23พันบวก5,000
23ไม่อยากแล้ว25 28ครับ
สมัติหนึ่ง ขึ้นมือเรียกการใบอื่นถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถค่าคอร์สของแวนการ์ดอย่าง
อยาก
ตั้งแต่นี้เนี่ย
อยาก
แต่แวนยกสองตัว
<laughs>
นี่เลย
อะไร
หมื่น
หมื่น
ตีเลีย
แมว ต้องปล่อยวะ
แล้วก็ตีโซบัสหนึ่ง หนีหมดแล้วไม่ให้ยิง ยกสองตัว
อันนี้13
13
สองไหน
ไม่มีผ่านเลย
โอ้
สแตนยูอะ จังหวะนี้เติมไปก่อนครับตัวหนึ่ง แล้วก็แปดอุกกาบาต ผมไม่กล้าทำเสียงเลย
<laughs>
แล้วก็เลือกจั่วทั้งสองเลยครับ จั่วสองใบ ว่า ครับอ่ะแปะจากมือครับ ไม่ลงแล้วกันไม่ลงโดนเหลี่ยม
โอ้ยเบิ้ลเลยด้วย
แค่นี้เอ้ยเราค่อยๆคุยกันรอรอบหน้า 3 ใบครับ
สามสามยังไม่เบิ้ลโอเคถ้าสาม
38 46 2ที่ครับไม่เบิ้ล
ถ้าสามใบนี้มันจะเป็นยังไงอ่ะ
แอมไหม ถ้า2ใบจะบวกแค่พลังครับ3ใบถึงจะบวกลีด
อ๋อนี่คือบวกคี
อ่ะเข้า
ใช่พี่กี้นะ
ชี้ตายแต่มันออกมาเยอะแล้ว
แต่ก็พูดแบบนี้ แล้วมันก็ไม่ออก ไม่ออก ต่อแถวครับ
มีพลังแวนฮิวได้
ปัน
จะหนึ่ง
ก็ได้บอร์ดไง
แล้วเวลามาแล้วไลท์ไคริขึ้นนาที
ครับผม
เมลตี้หนึ่งบาท พอมือหนึ่งใบ ฝั่งนี้จะหนึ่ง ตัวนี้บวก5,000
เราแพนกล้องให้ดูก่อนนะครับแก้เบื่อแก้เบื่อโอเค
เล่นเลย
15,000แวน
15,000 ไม่ทำเลย5,000ครับ ไม่เก็บแล้ว
15,000แวน
โอ้ยนั่นสกี
สกิดเบา
5,000ครับ
ๆเบาๆของ13,000
แล้วผมจะปล่อยตรงนี้ พอไหม
มันบังคับคอไหม
คือจะไม่ได้บังคับไหม
บังคับไหมครับ
เลือกการ์ดบนมือสองคอค่ะบังคับ
บังคับนะครับตัวนี้
เลือกการ์ดจากมือไม่บอกว่าไม่เกินจะบอกว่าเลือกการ์ดจากมืออุ้ยเหมือนอ่านในมือก็รู้เลย
ผมไม่ใช่ไป
เลือกการ์ดจากมือสองใบคอบังคับคอเลย
<laughs> จากในมือ
แล้วก็ตัวนี้ skill เอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ
โดนเหลี่ยม
มันมีตัวนี
โอ้เคครับ
ตีก่อน
โอเคคนผี
แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้บอก5,000ไปแล้วแล้วก็ skill ตัวนี้ มัดหนึ่งบอกหมื่น13,000เท่านั้น
เข้ามาครับมาต้องการ
อ้าว
เข้ามาโลด
ต้องเบิ้ลคีย์นะครับ
ไม่มี
โอเค
โน
ไอ้ตัวเยอะสิ
พลังข้างนี้จะหนึ่ง
ไอ้แต่ไม่ได้ อ้าว
อันนี้เป็น21แวน5,000 5,000เป็น31ตัวเองบวกหมื่น41,000
มีมันหนึ่ง รักด้วยพลังชีวิตนะ
ว้า
ไม่นะ
ว
ไม่ตายนะถ้าไม่ตายผมจั่วครับใจร้านแมน
ยกหนีก่อนแต่โดนยิงเยอะโอ้ยโดนยิง3ใบเลยอ่ะ
แต่ทีนะเรายิงงูหรือเปล่านะ
ผ่านเลยค่ะ
โอเคขอแสนตัว
อ้าวโอไปแล้วโอเวอร์ไปแล้ว
แล้วเราไม่มีเพลง แต่เรามี
มีเพอไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีด้วย
ถึงโตครับ แปลอุบัติจากหลุม
ที่
ไม่ไป
อยู่ละ
อีกตัว ดองมาแล้ว
บ้าไปแล้ว
โอ้ยแล้วงูบานนะ
รู้ได้ไง
แต่ว่าไปแล้วก็เบาอยู่
เรารู้ ไม่ได้
ผมหลังแวนด้วยแวนชิบหายของพีจีไปนี่
แล้วก็แต่สองมือครับ แค่นี้
ไดวัน
มันบอกเกี้ย
ไดทู
อ่ะมาได้เลยครับแค่นี้เลย
30,000 แวน
บัตรหนึ่ง ครับเป็น1 2 3 4 5ยิงหมดบอร์ดครับ
25
สองคนนี้เห็นจริง บวก5,000มี3ตัวบวกนี้ อันนี้จะเป็น28 2ปี36ครับ
วันนี้ผล trigger เบิ้ลแล้วนะ
ได้แล้วครับ นี่
ทิกเลย
แถว เข้าไปไร สักใบเถอะลูก โอ้ยพอ
อ๋อ ไม่มี trigger นะจ๊ะ
ตีดีไหมนะ
สองคีด้วย
ไปให้ครับ18 2ที่
18
น่ารักยิ้มยิ้ม
เนี่ยยังไม่อยากได้เอาไปก่อน
อีกสัก2คริ18ครับ
เช็คทะลุจักรวาลไปเลย
เลย
พลังตะมูตะมีนะครับผม
มีสับไหม
ไลท์เลยมีเยอะ
เด็กได้ครับ
เรียบร้อย
<laughs>
เท่าไหร่นะ
ถูกละ
เก็บไม่บานไม่บวกพลัง
โอเค
เก็บอย่างเดียว
ไม่น่ามีรถโชว์ที่แล้ว
มาแล้วของเพนะครับยุยกา
บวก5,000
จะขอขึ้นหน่อย
18,000
18,000ได้บอร์ดด้วย รับด้วยพลังชีวิตหนึ่งได้ไหม
8 9
นี่ไง
ข้างล่าง
คิดพลัง
2 ไหม
15,000
5
ตีเลีย
ไฟโลด
แวนตียกสองคอสอง
ตีว่าถือไว้2ใบ ก็เยอะอยู่ดี เฮ้ย หล่อนมีพิรุธนะ เอามือ2ใบเหรอเอาที่ว่าถือไว้ใบหนึ่ง
แล้วตัวนี้
เป็น4ใบ
อันนี้เป็น
เท่าไหร่
13,000แล้วก็เมื่อลงสนามช่อง ยูนิตนี้บวก5,000
3,000
13เท่านั้นเราจะ
ไม่
3
8ได้เดียว
43กลัวยัง
อะไรวะ
เดี๋ยวจะออกไปเยอะแล้ว
จริง
ออกเท่าไหร่บ้างครับ
ดู
18บวก 5,000 5,000เป็น28แล้วก็ตัวนี้แวนลงมาจากแวนให้อีก5,000เป็น33
นิว ไม่เท่าไหร่ ทำให้ตกใจนิดนึงนะ
18 บวก5,000 ตอนนั้นลงมาเป็นคอลัมน์ไหนเป็น 23แล้วก็
ทำให้ตกใจนิดนึงไม่เท่าไหร่ หมดแล้วแสดงว่า
อีก5,000 5,000จากแวน33ตัวนี้ถูกบวกอีก5,000 38
เท่าไหร่
8 13
8
อีกมือ
โอ้
ไปเมื่อไหร่นะ
อ่า
ไม่นี่แวนตีเข้าสอง
อ้าว
โอเค
อย่าโอเวอร์ไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่มีเลย
แล้วไป
ประมาณ
เอา38ก่อน
38
23
38เข้าด้วย จริงๆครับ
38เข้า
ทิ้ง
เดี๋ยวเข้า
มีใครนี้เยอะนะโซเคฟซีแล้วกัน
ได้ไหมนะ ทีนี้ต้องการสีม่วง
18 28 38ประมาณ 43เอ้ยไม่ใช่18
เข้ากัน
28ประมาณ33
23
3 2 8 ครับ
33 43
สามใบค่ะสามใบอีกแล้วโดนจริง
ว่ายืนอยู่
ว้าวรอดได้นะจ๊ะ
ยังรอดอยู่เลยครับ
โอ้ได้เพอด้วย แต่ไม่น่าจะกินถึงแล้วไหม
สกิลครับ
เกือบแล้วเกือบแล้วทำให้ตกใจนิดนึงแต่
อยู่ที่ไม่มี
ไม่เท่าไหร่
เยี่ยแล้ว
ตัว
ไม่น่าจะกินถึงแล้ว
กี่แดมสาม
เอ้า
ตีเลย อ๋อเดี๋ยวสวัสดก่อน
8 หมื่นครับ ยังไงดี
23
มือตอนนี้
ไม่บูด้วย
ที่เราเยอะเหลือเกิน
ไก่จะแทงไม่ไก่กับน้อง จัดมาน้อง
ผมยังมีเธอหน้าอยู่หรือเปล่า
โอเวอร์วัต
แค่นี้ครับแค่เลย
33 41
85โอเวอร์ ซีดีครับ
เฮ้ย
บอกชี้อย่างเดียวไม่
บวกที่อย่างเดียวอ่ะดู3ใบผมยิงเป็น น้องตัวแพงกับสเต็ป
จัดมาพี่
อันนี้
ไอ้ข้างดีวะไอ้ทำที่อะไรพี่
46 2ที่2ได้ปกติครับ
กระจายกระจาย
เฮ้ยพีจีเยอะจัง
ข้าง
ว้าวพีจีตลอดนะจ๊ะ
ทวินไดครับ
20 25 35
ยังบอดอยู่ ที่
เอาแล้ว
อันนี้เห็นยิงบวก 5,000 ที่พลังข้างนี้ครับ
อันนี้แวนตี2 พัน20 ทิกเกอร์30 43
ไม่เอาไปก่อนขอมือหน่อยตีฮิตติดครับ
เท่าไหร่
20
ได้เลย
ตีฮิตขออุกกาบาตแปะหน่อย
ทำให้ตกใจนิดๆหน่อยแต่ยังไม่เท่าไหร่
ไม่ให้เลย กินงบเกิน
ว้า
อันนี้2 คีใช่18
ว
28 38ครับ2คี
ยาวเลยว่า
ไปแล้ว4ใบ
ถ้าไม่ไปด้วยกัน
ขอได้คีย์แล้วทำไมมันไม่เป็น3อ่ะนึกว่าเบิ้ลแบบนู้น
ต้องยิง3 ใบครับ
ต้องยิงสาม
อ๋อ
ตอนนี้เห็นยิงผมไม่ได้เบิ้ลทิกเกอร์เมื่อกี้
เพอร์โซนาไลท์เกตสี่
ไม่ได้
ตกรอบยัง
จังหวะนี้นักยูโร 1
ก็อยู่ยาว
ไปไหนลูก
เราจะไปสกี้กัน คิดว่าถ้ากินสกี้เสร็จแล้วจะมาสามารถหาที่ต่อที่
ได้
คือจะกลับเลยไหมหรือว่าจะเล่นต่อ
เดี๋ยวดูเวลาก่อน ถ้าเกิดจบเร็วก็นั่งต่อได้
แล้วเกมจะไปด้วยไหม
คิวผม2ใบผูไว้ก่อน ผูไว้ก่อน
15,000จะกินก่อน
เอาไปโลด
ไม่งั้นก็ไปข้างนอก
18 28
28
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
โอเค
ไม่ตาย
ไม่ใจครับ
แต่ว่าต้องไปห้าง อากาศไหม
รับด้วยชีวิตเขา เดี๋ยว2ใบ
จ้า
ไอ้คิว
โอ้ย วันนั้นหิวครับ
พลังแวน ช่วยด้วย
โอ้ยื้อกันอย่างนี้เจ้าของร้านถือเมื่อยเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปพี่
มันฟิลตีน้อยใช่
<laughs>
เท่าไหร่ครับ
ถ้าไปอากาศ ไปห้างอื่นใกล้ๆดีไหม
ลืมขาดแล้วก็มาต้องถือครับ
ต้องลองหา ไม่เพราะเรา ลืม ไม่เพราะเรามีรถไงจะได้ อากาศน้องไม่โอเคอากาศ ทำไมอากาศที่ได้
13,000เท่านั้น
วัดรัว38ครับ สามได้
อ่า
38
38นี่13 23 33 43 3
สามได้
หรือสิ่งนั้น
ได้เดียว
หรือสิ่งนั้น
ได้เดียว
เข้ามาครับ ที่แบบ
ไป อันนี้28อันนี้18บวก5,000 5,000เป็น28กองน้ำ5,000เป็น33ลงมาจากเทคเลยเป็น38
เลี้ยว
นี่ไง
สิ่งนั้นออกมาแล้ว
จัวหนึ่ง ขี้แม่
โอ้ยสามได้จริงๆสามได้จริง ๆ นะครับ
ดีอยู่เหลือใบเดียว ใหญ่
ตบมือปิ้ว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 
ตบมือ รับไม่ได้
สุดท้ายวิวก็ไม่สามารถข้ามน้องเอยาไปได้นะครับไปเล่นเล็กโกก็เถอะ